ของหนูวันที่เราไปนั่นเอาไปให้ความไหมคะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
เสมมานี่อันอาบน้ำแล้วเสให้ยังก็จ้า เสให้ยังให้ก็จ้า
ทักเปียให้เด้อ
ทักเปียใดผม
จ้า
นู่นนี่นั่น
จ้า
อันนี้ข้าวเช้าก็ซื้อให้แล้วนะคะ
ขอบคุณจ้า
จะเหวยไม่เหวยคะ
เหวยค่ะเสวยแน่นอนค่ะ
เหวยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาเข้านี่ก่อน หน้าผากงัวเลียบ่นี่
เฮ้ยเอาอันเดียว
จักหน้าผากงัวเลียบ่
อันเดียวค่ะเวลาเพิ่งตื่นนอน
นี่ละคนหน้าผากงัวเลี้ยง
หูก็จะ
หูกับภาพอีกตั้งหาก หูย่ายกินแต่หลาย หลาย
มื้อนี้ ก็จะไปโรงเรียนมื้อนี้วันพุธนี่เนาะ พุธของข้าง
อังคาร
โอ้ยจ้าโอ้ยกันสิละกันบ่ได้เรียนเนาะก็สิลืมสิหยัง
ใส่เสื้อไอ้นี่
วันอังคาร30 มกราคม
เบิ่งเนี่ยมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อันโทรศัพท์เฮาเอง
ปันห้องกับของ
เห็นไปโทรศัพท์เพิ่นนะ
ย่าแตงเก็บไว้ครับ
ส้มบักกอก
ต้มมะกอกแล้วก็แล้วเฮาเอาไว้นานแล้วมันจะออกเปรี้ยวมันจะเสีย
อ๋อเปรี้ยวแห้งเนี่ย
แม่น เอาบ่อยู่ห้องเดี๋ยวเอามาให้
ไก่กับบ่สุกก็
ฮะเอาบ่
เอาหยัง
ปลาล่าซับอ่ะ
อ๋อไว้ให้ละ ไปขอกินน้ำอยู่วงพุ่นหรอก
ขอบคุณค่ะ
กินแล้วเลี้ยงเก่งๆเด้อจ้า
เดี๋ยวจะซื้อไข่มาไว้อีกจักแผง ยามกลางคืนมา ถามหาไข่
เถ่ามาเลี้ยงเด้อเลี้ยงสองเถ่านี่เด้อ <laughs>
กินข้าวบ่แซ่บ
เป็นหยัง
เพิ่นถามว่ามามี่จะอยู่นี่ถึงอายุเท่าไหร่มามี่เลยว่าถ้าพ่อจ๋าบอกให้หยุดพักก็สิได้หยุดเพิ่นว่า บอสน้อยไม่อนุญาตให้มามี่หยุดให้อยู่กับบอสน้อยถึง90 ปีเพิ่นนะ สิมาข้างบั่มเหมือนตี
อีหยังดำๆอยู่เขาลูก
หิน
หยิบออกนะ
มันบ่แข็งของมันใหม่ซื่อ
มันบ่แม่นมันนั่นไหม้เด้ ลูกบักไม้แจมเขาอ่ะ นั่นแหละ เอา
ไม่อยากบอก
บ่ทันได้อยากยามเช้า พากันไปเฮ็ดกับข้าวแล้วให้ร้องเพลงตะตวงตวงแหม
เพลงนั้นฮิตมากเลยนะหนู
เอออยู่ระยองเนาะ
เพลงอะไรลูก
ตอนหนูเล็กๆอ่ะเพลงตะตุงตวงตะตุงตวง
ตะตวงตวง
อืม
ฮิตมากเลยนะคะ
มันร้องไง
ตะตุงตวงตะตุงตวงอีก็ดีเลย
กำนันแพรเขาร้องนั่นน่ะ
เออ ตะตวงตวงแล้วไอ้
อืม
ให้แม่ครัวไปไอ้เต้นรอบวงแหม
เออมันเป็นเพลงอะไรนะของเวียดนามบอก
อากูอากูมานีตะตุงตวงตะตุงตวง
ไปเต้นหัวเราะกันจะตาย
อยู่ปอไหนตอนนั้น
หวาน
อนุบาล
หวาน
เขาอยู่อนุบาล
กินให้เนี่ย
ตัดตุ่มตวง
ตะตวงตวงแล้วให้ใส่จงกระเบนด้วยนะเป็นแม่ครัว
เนี่ย อืม
ใส่จงกระเบนแล้วให้เต้นรอบกัน6-7 คน
ม่วนปะ
โอ้ย
เมื่อควรกัน ค่ะวันนี้เราก็ อะไรเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะไปโรงเรียนนะคะวันนี้ สองสาวคือย่าลำกับมิตู่ก็จะไปส่งอีหลาน้อย
ไหว เดี๋ยวแม่แบกเอา
ก็เอาเดินไม่ไหว
โอ้ มื้อนี้อยากเป็นคุณหนูบ่อยากย่างซะนะอยากให้มีขับรถไปส่ง <laughs> อยากให้ขับรถไปส่งเออ รถบะมีคือสีหกแถว เอาก็สิได้ขับไปส่งตัวเอา
ได้มากกระเจ้าเลยลูก
ไม่ได้ขับรถ
คือได้มากกระเจ้า
<laughs>
อันคนขวางว่าไปเชื่อมืออื่นกี่ข้าน
โอ้ เจิญค่ะ
ตั้งใจเรียนนะคะ
คุณค่ะยายสวัสดีครับ
หนาวว่าลูก
ว่าหนาวจ้ะ
ว่าหนาวถอดออกทำไมเสียแขนยาวนั่นน่ะ
ว่าหนาวแต่ขาแตก
อย่างไป ในปูแม่ปูแม่ยาย
เฮ้ย
นั่นปู
ได้ละลูก
เฮลโล ไปส่งอีหลาก่อนไปกับย่า
เป็นผู้
นี่ย่าไปด้วยจะไปซื้อทุกทางอีหลาน้ำ
ซื้อถุงเท้าถุงเท้าบ่เห็น
สวัสดีค่ะปู่ยังคะ
ไปซื้อถุงเท้าให้หลาน
พ่อจ้า สวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้ว
กินไปกาแฟ เออเดี๋ยวซื้อมาให้
สองเถาเป็นห่วงกัน สองเถาเป็นห่วงกัน
เราไปส่งคุณหนูกันค่ะเป็นยังก็อยากเป็นคุณหนูก็
เสียงง่ายจ้ะ
<laughs> คักแน่
ก๋วยเตี๋ยวสินใหญ่ดิ
อืม
เส้นใหญ่แปลว่าอะไรคะ
อืม จอดร้านพ่อเน่งซื้อ
เดี๋ยวลงทางนี้ก็ได้อ๋อบ่ได้
อืม เออก็ลงท่านี้เราถึงแล้วลูก บาย
จะตามมาซื้ออะไร สวัสดีจ้า
นี่ปกติแล้ว
<laughs>
นี่
แม่สะออนเสียงหัวอาย
หนูหัวเราะยังไง
<laughs> เราจะเอาของเล่น
จะคู่อย่ะ
อ่า
ได้จักมือบุ <laughs> ได้จักมือบุ <laughs> คืนนั่นเดียว
อายเอาอันนี้ไป วาดภาพระบาย
อืม
มันไม่ได้โทรศัพท์เครื่องเล็กให้อายเลยอ่ะ
เออ แต่วันหน้าค่อยเอาลูก
ไปค่าน้ำค่าไฟแก้วอยู่บ้านเด้อ
น่าใส่อยู่นี่ก็ได้ลูกใส่ก่อน
ใส่ตัวข้างนอก
จ้ะ ถุงเท้านี้ให้ย่าเอาไปกลับค่อยเอากลับบ้าน
เอาไปกลับ
มื้อนี้อยากเป็นคุณหนูบ่ยางพะนะ
หาเขาแถวเขาแถวแล้ววะ
เพิ่นเห็นหนังจากคนที่ตีกัน
เขาเฮ็ดหยัง
ว่าเขาเจ้าตีเสมอเนี่ย ว่าเราก็รู้เรื่อง นี่มันเขาสิซ้อมเขาสิแข่งกีฬา
ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะไปโรงเรียนกันค่ะโอ้ยหลานข่อยคือยางนักเลงเถอะ ไปขึ้นเลยค่ะคุณหนูวันนี้ขอเป็นคุณหนูสักวัน
แต่รถเน่ามากเลยค่ะ
อือหือเดี๋ยวล้างค่ะ
จ้
สวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆค่ะลูก
ใจเรียนนะลูก
จ้า ปกติ
ใจเก่งๆจ้า
จ้าไประยะ
วันนี้ขอบคุณมามินะคะ ที่มาส่งอีหลาที่โรงเรียน
ยินดี
อีหลาจะตั้งใจเรียนที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะดีมากน่ารักที่สุด
รถเน่ามากเลยค่ะ
บะมี่ก็จะไปซักชุดต่อนะคะ แล้วหนูก็ตั้งใจเรียนนะคะ
โรงเรียนอยู่แค่นี้แต่อาไอขอเป็นลูกคุณหนูหนึ่งวัน ก็เลยไม่อยากเดิน
ชูชู
ถึงแล้วพี่น้องประชาชน ถึงแล้วถึงแล้ว
ส่งถึงที่เลย
นี่ตรงนี้มี
ตั้งใจเรียนนะคะถึงที่แล้วค่ะไปค่ะ บายบาย โอเคค่ะลูกไป
มันมีแมวน้ำหอมมาฉีดให้เลย มันมีแมวน้ำหอม
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยเอามาไปวันเดียวเอง
เดี๋ยวทาปากก่อน
โอเคปากแตกนะคะทาปากด้วยวาสลีน
บอแหลก ไป อันนี้เก็บไว้นะ
ใส่กระเป๋าไว้เลยค่ะลูก
โอ้ยผมไหม
อยู่ข้างกระเป๋านี่นะ
ครับผม
ไป
มันมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ครูไม่ได้มาห้องเหรอ เออ ตะโกน มันมีสวัสดีค่ะ
บายบายจ้าลูก
บ๊ายบาย
บายบายครับผม
สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะโอเคค่ะภารกิจของมามีวันนี้เสร็จแล้วส่งหลานไปโรงเรียนแล้วขึ้นห้องแล้วแล้วก็มีก็จะ ไปซักชุดต่อนะคะ สวัสดีค่ะ ภารกิจเสร็จแล้วค่ะบ๊ายบาย